สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมหัวแป้วแข่วว๋องจะพามาเบิ่งการปาดทุเรียนครับ แต่ว่าบ่เคยปาดเลยครับนี่ ปาดเทื่อแรกครับ บ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่ เขาปาดจั่งใด ฟันเอาเลยบ่ มันต้องปาดจั่งใดก่อน เนาะ เพื่อสิได้กินบ่ล่ะ เขาปาดจั่งใด เขาปาดแบบใดน้อบัดนี้ สิได้กินบ่ล่ะ จิ้มลงสิได้บ่ จึ๊ด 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 โอ้ย หักซ้ำ ห่ามึงเอ้ย ได้กินบ่น้อกู ผู้ใดปาดเป็นมาปาดให้แหน่ครับ ปาดจั่งใดน้อ ปาดจั่งใด โอ้ย จักสิได้กินบ่ได้กินดอก มาปาดให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ปาดบ่เป็น ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวหัดปาดทุเรียนก่อน ถ้าปาดเป็นแล้วสิมาลงให้เบิ่งใหม่ สวัสดีครับ